เรื่องราวในวันนี้ นันทชาดกครับ เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยพิษภัยของการกล่าวคำหยาบโดยแท้จริง เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ต้องย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลโน่นเลย คือมีอยู่วันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสถึงภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นศิษย์ของพระสารีบุตร แล้วภิกษุรูปนี้เนี่ยแหละครับ ที่กำลังจะกลายเป็นต้นเหตุของบทเรียนครั้งสำคัญเลยทีเดียว คือตอนแรกเลยเนี่ยภิกษุรูปนี้เป็นศิษย์ที่ดีมาก เรียกว่าว่าง่ายสอนง่ายปฏิบัติดีมาตลอดเลยครับ แต่แล้วเรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้น ตอนที่พระสารีบุตรพาเขาไปยังทักขินาคีรีชนบท พฤติกรรมของเขานี่เปลี่ยนไปแบบจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย กลายเป็นคนดื้อรั้น ว่ายากสอนยากไม่ยอมฟังใครอีกต่อไป พอพระภาษารีบุตรนำความกังวลใจนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงแย้มพระโอษฐ์แล้วก็ตรัสว่านิสัยแบบนี้ของเขาเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมาเป็นในชาตินี้หรอกนะ แต่มันเป็นของเก่าที่ติดตัวเขามาจากอดีตชาติต่างหาก และเพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจครับ พระองค์ก็เลยทรงเล่านิทานชาดกเรื่องนี้ขึ้นมา เอาละครับ ทีนี้เรื่องราวของเราก็ได้ย้อนกลับไป ย้อนไปในอดีตการอันแสนไกล สู่เรื่องราวของปริศนา ปริศนาแห่งขุมทรัพย์ที่ถูกซ่อนเอาไว้ ในเมืองพาราณสีเนี่ยนะ มีเศรษฐีชราอยู่ท่านหนึ่ง ท่านรวยมากครับ แต่ในใจลึกๆเนี่ยกลับเต็มไปด้วยความกังวล ก็เพราะว่าท่านมีภรรยาที่ยังสาว แล้วก็มีลูกชายตัวเล็กๆ อีกคนนึง สิ่งที่ท่านกลัวที่สุดเลยก็คือ ถ้าวันหนึ่งท่านไม่อยู่แล้ว ภรรยาอาจจะไปแต่งงานใหม่ แล้วก็ยกสมบัติทั้งหมดไปให้คนอื่น แล้วลูกชายของท่านล่ะ จะไม่เหลืออะไรเลยนะสิ ด้วยความรักลูกสุดหัวใจนี่แหละครับ ท่านเศรษฐีก็เลยตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพื่อปกป้องอนาคตของลูกชาย ท่านนำสมบัติทั้งหมดเลยนะ ไปแอบฝังไว้ในที่ลับตาคน แล้วก็บอกความลับนี้ไว้กับคนเพียงคนเดียวเท่านั้น คนที่ท่านไว้ใจที่สุด และคนคนนั้นก็คือทาสสลับใช้ที่ดูเหมือนจะซื่อสัตย์ภักดีที่สุด เขามีชื่อว่านันทะครับ เศรษฐีกำชับนักกำชับหนาเลยว่า เมื่อลูกชายข้าโตขึ้นนะ เจ้าต้องเป็นคนบอกที่ซ่อนสมบัตินี้ให้แก่เขา แล้วในที่สุด วันที่ท่านเศรษฐีกลัวก็มาถึงจริง ๆ ท่านได้จากโลกนี้ไป และอำนาจจากความลับเรื่องขุมทรัพย์ทั้งหมด ก็ตกไปอยู่ในมือของคนเพียงคนเดียว และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว วาจาของทาสผู้จองหอง เวลาผ่านไปหลายปีเลยครับ ลูกชายของเศรษฐีก็เติบโตขึ้นเป็นหนุ่ม ผู้เป็นแม่ก็เลยบอกให้ลูกไปทวงมรดกจากนายนันทะ เด็กหนุ่มก็ไปหานายนันทะเลยนะ ซึ่งเป็นทาสเก่าแก่ของพ่อไปด้วยความหวังเต็มเปี่ยมเลย แต่ว่า ทันทีที่เอ่ยปากถามเรื่องสมบัติเท่านั้นแหละ โอ้โห ทั้งแววตาทั้งท่าทีของนายนันทะ เปลี่ยนไปแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ คือนายนันทะรู้ตัวดีเลยครับ ว่าตัวเองกุมความลับที่สำคัญที่สุดเอาไว้ แล้วอำนาจนั้นมันก็เปลี่ยนเขาไปจริง ๆ เขาลุกขึ้นยืนเต็มความสูงเลยนะ จ้องหน้าลูกชายของเจ้านายเก่า แล้วก็พรั่งพรูคำด่าออกมา เป็นคำหยาบคายคำที่มันเจ็บแสบ พูดออกมาไม่หยุดเลย และแน่นอนครับ เขาไม่ยอมบอกที่ซ่อนสมบัติเลยแม้แต่คำเดียว เจอแบบนี้เข้าไป คนส่วนใหญ่ก็คงจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟไปแล้วใช่ไหมครับ แต่ลูกชายของเศรษฐี เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นครับ เขาเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป เขาเลือกที่จะใช้อุบายของผู้มีปัญญา เด็กหนุ่มนี่สับสนไปหมดเลยครับ เขาคิดแล้วคิดอีก เอ๊ะ ทำไมทาสที่เคยซื่อสัตย์ภักดี ถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เนี่ย พอคิดไม่ออก เขาก็เลยตัดสินใจเดินทางไปหาบัณฑิตท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของพ่อ แล้วก็ขึ้นชื่อมากๆเลยครับ ในเรื่องของสติปัญญา บัณฑิตท่านนั้นก็นั่งฟังเรื่องทั้งหมดอย่างสงบเลยครับ พอฟังจบท่านก็ให้คำแนะนำที่เรียกว่า พลิกเกมได้เลย ท่านบอกว่า เจ้าหนูเอ้ย เรื่องนี้มันง่ายนิดเดียว ตรงไหนก็ตามที่นายนันทะมันยืนชี้หน้าด่าเจ้าด้วยคำหยาบๆคล้ายๆน่ะ ตรงนั้นแหละ คือที่ที่พ่อของเจ้าฝังสมบัติเอาไว้ พอได้ฟังแบบนั้น ลูกชายเศรษฐีก็ไม่รอช้าเลยครับทำตามอุบายทันที เขากลับไปหานายนันทะอีกรอบ และมันก็เป็นอย่างที่บัณฑิตบอกเป๊ะเลย นายนันทะเริ่มยืนด่าเขาจากที่เดิม ทันทีที่เห็นแบบนั้น เขาก็พุ่งเข้าไป ฉุดกระชากนายนันทะให้ออกไปพ้นพ้นทาง แล้วก็เริ่มลงมือขุดดินตรงจุดนั้นเลย และในที่สุดครับ เขาก็เจอจริงๆ ขุมทรัพย์ทั้งหมดของพ่ออยู่ตรงนั้นเอง พอนิทานจบลงตรงนี้นะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงเฉลยปมทั้งหมด เพื่อให้ภิกษุทั้งหลายได้เห็นภาพ ว่าเรื่องราวในอดีตชาติที่เพิ่งเล่าไป กับปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันยังไง พระพุทธองค์ทรงอธิบายอย่างนี้ครับ ว่าทาสนันทะ คนที่จองหองในวันนั้นน่ะ ก็ได้กลับมาเกิดเป็นภิกษุที่ว่ายากสอนยากในวันนี้นี่เอง ส่วนลูกชายของเศรษฐี คนที่ใช้ปัญญาแก้ปัญหา ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน คือพระสารีบุตร และสำหรับบัณฑิต ผู้ที่ให้คำแนะนำอันชาญฉลาด ก็คือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาติของพระองค์นั่นเองครับ และจากเรื่องราวทั้งหมดนี้แหละครับ นิทานเรื่องนันทชาดกเนี่ยก็ได้มอบข้อคิดและบทเรียนที่ล้ำค่ามากๆเลย ให้เราได้ลองนำกลับมาคิดทบทวนกันดู ข้อคิดข้อแรกเลยก็คือ คนที่นิสัยไม่ดีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเนี่ย พอได้ดิบได้ดีมีอำนาจขึ้นมา ก็มักจะลืมตัวแล้วก็ข่มเหงคนอื่น ข้อที่สองครับคำพูดหยาบคายมันก็เหมือนกระจกที่สะท้อนให้เห็นจิตใจที่ไม่ได้ผ่านการฝึกฝนหรือขัดเกลามา ต่อมาข้อที่ สาม คนมีปัญญาเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการโต้เถียงนะครับ แต่เขาจะใช้สติปัญญาหาทางแก้ปัญหาแทน ข้อที่ สี่ การอ่อนน้อมถ่อมตน และการระมัดระวังคำพูด ถือเป็นกรอบป้องกันตัวเองที่ดีที่สุดเลย และข้อคิดสุดท้ายครับ ความสำเร็จที่ไม่มีความถ่อมตนควบคู่กันไป สุดท้ายแล้วมันก็จะเปิดเผยธาตุแท้ที่ซ่อนอยู่ข้างในของเราออกมาอยู่ดี เรื่องราวของนันทชาดกก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แต่ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญเอาไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปคิดต่อ ว่าแล้วคำพูดของเราล่ะ ในแต่ละวันคำพูดที่เราใช้กันอยู่ มันกำลังสะท้อนหรือเปิดเผยอะไร ที่ซ่อนอยู่ในใจของเรากันแน่